ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมอดิศรเพียงเกตครับ
ครับผมครูเวียงวรเชษฐ์ครับ
ในรายการผะหยาภาษิตสะกิดใจ ผะหยาภาษิตสะกิดใจมือนี้ขอเสนอผะหยาที่ว่า อันว่าบัณฑิตล้ำทรงธรรมทัดเทียง กะหากหายากแท้ทั้งพื้นแผ่นดิน
ครับ คิดพ่อพวกจีนในด็อกเตอร์ดิสอน พวกบัณฑิตเขานี่ศึกษาอีหลีเด้ เขาศึกษาค้นคว้าโดยตัวเขาเอง คันที่ไปสอบนี่ไปสอบจองหวนเป็นว่าซะเด้
สอบจอหงวน
ไปสอบจองหวน
ของเขาเนี่ยไปสอบจอหนัง
<laughs> ของเขาไปสอบจองหวนเด้เขาอ่านตำรับตำรา คัดเลือกทั้งคุณธรรมทั้งความรู้ความสามารถจังสิไปเป็นจองหวนใด
ผะหยามือนี่เขาเน้นหนักเรื่องทัดเทียงดิ
ครับผม
ทัดเทียงนี่คือความเที่ยงธรรมความเที่ยงตมความเที่ยงตรงความตรงฉิน
ถูกต้อง
เนี่ยมันเข้ากับบ้านเมืองของเขาอยู่ดิ
ของเขา
บัณฑิตเต็มบ้านเต็มเมืองแต่มันบ่เป็นตาสีแตก อ้าว
บัณฑิตนี่ของประเทศไทยนี่ แล้วแต่สิเว้าเขาฝ่ายใด คันสิเว้าเขาทั้งนึงก็เว้าปีนไปปีนมา
ทัดเทียงนี่คือว่าบ่มีเที่ยงธรรม
บ่เที่ยงธรรม ทัดเที่ยง นี่เห็นบ่ จังพวก ไอ้สนช.ที่ได้รับการแต่งตั้ง พวกวุฒิสมาชิกที่การคัดสรรเที่ยววังหันนี่ พากันบ่ได้โว้ยว้ายว่าซั่น แต่ตะมิดว่าเขาข้างผู้นั้นผู้นี้เพราะเจ้าของบ่ได้โว้ยว้ายนั่นแสดงว่าพอบ่เที่ยงเลยเด้นั่น
บ่ทัดบ่เที่ยง
บ่ทัดบ่เที่ยงเลยเด้
เอาฮอดศาลฮอดยุคความยุติธรรมบ่เด้ ฆ่าคน99ศพไปฟ้องศาลอาญาบอกว่าฟ้องผิดศาลว่านะบ่มีอำนาจพอว่าเอาฆ่าคนตายบ่ฟ้องศาลอาญาสิไปฟ้องศาลแม่มใส่ขนาด
บ่ยาก ฟ้องศาลพระภูมิเด้
โอ้
ยากหยัง
ยนี่ก็ได้เนาะ
ฟ้องศาลพระภูมิ
มันบ่ทัดเทียงท่านผู้ชมที่เคารพครับบัณฑิตแปลว่าผู้ฮู้
ครับผม ครับ
ภาษาอังกฤษ BANDIT นี่ bandit แปลว่าโจร
เอา ออกป้องนั่นเลยตี
โอ้
เป็นยังสั้น
แปลว่าบัณฑิต แปลว่ามหาโจรเลย
คือเขาคัดสรรคนมานี่จังประเทศจีน
เป็นทนายบอก
เขาคัดเอาคนอีหลีอหล่อได้มารับใส่ คนในชาติบ้านเมืองเขา ไปสอบสำใดสำหนึ่งเขาบ่ได้เรียนเซ็นเด้ มันต้องสอบด้วยความรู้ความสามารถ เขียนเรื่องบทหยัง ว่าไปว่ามากรู้ตนพวกขอนแก่นโมเดลในดร.อดิศร คือเอาเองกับพากันติดคุก คือเอา
ครับนี่ความเป็นธรรม
ครับ
บัณฑิตล้ำคือว่าบัณฑิตที่แท้จริงเนี่ย
ครับ
ต้องมีความทรงธรรม
ครับ
มีทัดเทียงบ่เอ็นไปเอ็นมาเองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผลจงอย่ากินสินบาทคาดสินบนเรามันชนชั้นปัญญาตุลาการอ่าน
ครับผม นั่น
พระองค์เจ้า
มันต้องเฮ็ดจังซั่น
ละพี่พัฒนะพระองค์เจ้าละพี่พระบิดากฎหมายไทยฮาวาเด้
แม่นบ่ เพิ่นเขียนไว้ดีปานหยังแม่นบ่
เขียนไว้ดีว่าแต่ว่าลูกหลานมันจันไร แทนที่จะเป็นตรงฉินกลายเป็นกังฉิน
โอ้
คันโมเมนพวกคู่เวียงก็ตัดสินใจให้ตัดสินให้คู่เวียงแพ้อ่าน มันแม่นแน่วะล่ะ
นี่แหละ
มือนี้พญามือนี้สำคัญเลยครับ ผู้ใดที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ผมยกมือไหว้ด้วยสาธุครับ
ต้องเที่ยงธรรม
เบิ่งความยุติธรรมแน่อย่าให้มีสองมาตรฐาน บ้านเมืองมันลุกเป็นไฟเสมอขึ้นสองมาตรฐานพญาอันนี้มันเหมาะแท้ๆได้มันไม่ธรรมดาเด้
ข้อเนี่ยประเด็นเนี่ย
ประเด็นเนี่ย
ถือคักกันบ่เนี่ย
ถือคักถือกลางหัวกลางศีรษะผู้ใดผู้ใดครับ
ดอนปังเลยมันเถอะ
เพราะฉะนั้นก็เน่าอยู่ที่ความเป็นธรรม ความเป็นธรรมบ่มีสามัคคีบ่เกิด วนๆไปเวียนเวียนมาสิไปหาข้าเจ้าอยู่นี่เนาะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพอกันไหมในโอกาสต่อไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน